สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมา ถ่ายวิดีโอขี่รถเล่นนะครับ เป็นท่อทำ ท่อไอหัวฉีดคู่ครับ นี่ครับ นี่ นี่ครับ เฮ้ย ทรงประมาณนี้ครับ เดี๋ยวจะให้ตัวขับขี่นะครับ ขึ้นขึ้นสตาร์ท ลองขับลองขับ นี่ครับเสียง เบิร์ดไหนเบิร์ดไหน รับตัดไหนรับตัดไหน เบิร์ดอีก เออ เออลองดูลองขี่ดู ขี่แรงๆเลย เย็ดเสียงได้ครับ เย็ดน้ำมันหนาด้วย อ้าว อ้าวหลุดซะงั้น <laughs> ไม่คือไม่คือ ท่ออ่อน
น้ำมันหนาเดียวเมื่อกี้
เออ ท่ออ่อนเลย ไม่ได้เรื่องครับสภาพ เอาเมื่อกี้ก็ท่อมันละลายนะครับเลยทิ้งไปแล้วเดี๋ยว จะลองขับแบบไม่มีท่อให้ดู สตาร์ทนี่ ให้ไอ้หวันไอ้อ้วนประวันขับนะครับตัวขับ นี่ เอา ดีดีดี โอ้เสียงเหมือนเรือเลย เฮ้ยมานี่ <laughs> เย็ดเสียงยังตึง นะครับ เย็ด เสียงยังลั่นอ่ะ เย็ด เย็ด เสียงไม่มีท่ออ่ะ ฟังดูน้อง น้องน้อง ไหนเบิ้ลให้ฟังหน่อยเบิ้ลให้ฟังหน่อย รอบตัดหน่อยรอบตัดหน่อย เอ๊ะเสียงอย่างตึงเนี่ยน้องๆไหนออกตัวให้ดูหน่อยออกตัวให้ดูหน่อย เย็ด เสียงโคตรลั่นอ่ะ <laughs> เย็ด ถามอาการหน่อยอาการเป็นยังไงครับ
ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลย
อะไรคือลื่นปืดลื่นปืด
ล้อ
ล้อใช่เหรอ เย็ด เย็ดนี่เลยครับสมก็ มานี้ท่อมัน ใช้ไม่ได้เรื่องนะครับ ถอดทิ้งเลย <laughs> มาแต่คอมันนะครับดูครับเย็ด เสียงก็ เสียงอย่างตึง รถไม่มีท่อเอาป่ะ ไหนทำไมดีหน่อยดีหน่อย ไหนออกตัวนิดหน่อยนิดหน่อยสักเกียร์เดียวออกตัวออกตัวทรงออกตัว เอาทรงเอาทรง เนี่ย แค่เกียร์เดียวไม่ต้องออกไปไหนแค่ปื๊ดเดียว เย็ด เย็ด เอาป่ะ ขนาดคนอ้วนนะเนี่ย เย็ด ยกได้ไหมยกได้ไหม เย็ด ไหนไหน อ๋อโอเคโอเคโอเค ไหนลองโซนิกบ้างอะลองโซนิกบ้าง
รับยัง
ลองสับโซนิกคนนั้นให้ดูหน่อย คร่าวๆอ่ะคร่าวๆ ขี่มาจากนู้นก็ได้ที่นู่นอัดยาวมาเลย อย่างอย่าง อัดยาวมาให้ดูไปนู่นเลย เดี๋ยวออกตัวให้ดูก่อนออกตัวให้ดูก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ้ลก่อนเบิ้ลก่อนเบิ้ลฟังเสียงก่อนฟังเสียงก่อนฟังเสียงก่อน เย็ดท่อยิงด้วยว่ะเอาว่ะ เอาว่ะเอาว่ะโซนิกท่อยิงครับ เย็ด เอาเอาเอา <laughs> รถวูบครับรถวูบ น้ำมันหนาครับ ไปเลยไปเลยไม่ต้องออกตัวก็ได้เองไปแล้วก็ขี่มา เย็ดเอาว่ะ โอ้โหท่อยิงปังปังปังเลย นี่ท่อเดิมนะครับเมื่อกี้เนี่ย ถ้าเป็นท่อแต่งนี่น่าจะโอ้โหดังโคตรลั่นอ่ะ เย็ด อย่างเอาอ่ะไอ้อ้วนประหวานอ่ะ เฮ้ยอ้วนประวัติยังเอาอะครับ น้องๆ เย้ยกล้อด้วยครับโอ้โห นี่ เย้ เอาว่ะโซนิกเอาว่ะ ร้อยสิบอยากลองเลยเนี่ย นี่ นี่ยกล้อก็เอาว่ะ เย็ด ยางตึงอ่ะไอ้อ้วนประหวานอ่ะ เอา เย็ด เอาฟังเสียงอีกรอบไหนฟังเสียงหน่อย เย็ดเย็ดเย็ด เย็ด มันเอาอ่ะ มาปิดก่อนปิดก่อน เย็ด อ่ะก็ แค่นี้แหละไม่มีอะไรมากครับ ก็ขี่เล่นเฉยๆนะครับ สองคันครับ ก็ ขอฝาก ผลงานไว้แค่นี้นะครับ ขอฝากผลงานไว้แค่นี้นะครับก็ว่า ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดติดตามกดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ กับช่องนายโอ๊ตสเต็ปสามนะครับก็จะมีคลิปลงเรื่อยๆนะครับ ให้ดูแล้วขี่เล่นอย่างนี้แหละก็ อาจจะมี เดี๋ยวอาจจะมี GoPro แล้วก็จะดันทางไกลๆให้ดูนะครับเป็นสองคันนี้ครับ ครับแค่นี้ครับขอบคุณครับ